สวัสดีครับ วันนี้ผมทำหลังร้านถั่วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ผูกเชือก นี่ครับ ตอกหลัก นี่เห็นไหมครับหลัก ทุกแถวครับ ทุกแถวก็ ดึงนี่ครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ผูกเชือกขึ้นนะครับ ผูกเชือกขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผูกเชือกขึ้นแบบนี้ แล้วก็ เครือมันทวันมันก็จะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวขึ้นตรงนี้ครับ อันนี้เป็น ไม้เก่าเขานะครับ ขอซื้อเข้ามา ถ้ามัน ไม่พอเชือกมันอ่อนก็เอาไม้ค้ำเชือกไว้อีกนะครับ นี่ครับมัดแบบนี้ ทำสองวัน เสร็จครับ เหลือแต่มัดต้นต้นไหนมันสูงก็ค่อยมัดครับ ต้นไหนเตี้ยๆก็ เอาไว้ก่อน ค่อยมัดมันนะครับ หญ้าขึ้นเยอะครับ หญ้า แห้งครับดินแห้ง มากเลย แตงโมก็แห้งครับ แตงโม พาเดินดูแตงโมครับ นี่ครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ไม่เคยปลูกนะครับ ปลูกครั้งแรก มันจะเป็นยังไงดูรอดูครับ นี่ครับครั้งแรก ตัวนี้ว่าให้มันแตกออกมานะครับ มันมีกิ่งออกมากิ่งเดียว ถ้ายังอยากให้มันแตกออกมาสองแหนงครับ จะได้สองลูก ผมคิดว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ถ้าสมบูรณ์นี่ใบมันจะใหญ่ ใหญ่กว่านี้ครับ ออกมาทรงแหนงเนี่ยนะครับ นี่สองกิ่งให้กิ่งนะครับ นี่สองกิ่งน่าจะได้ครับ สองลูก ถ้าบอกมากิ่งเดียวน่าจะได้ลูกเดียวนะ นี่เพราะว่าผมเอาไว้ยาวเกิน ก็ตัดทิ้งก็ได้ครับ รอให้มันแตกออกมาใหม่ นี่ ผมจะตัดทิ้งเลย รอดูว่าจะแตกออกมาใหม่ไหมครับ อันนี้ทดลองปลูกนะครับ ครับ รอให้มันแตกมาใหม่ทิ้งเลยครับ อืม นี่ก็มีแต่เครือครับ ยังไม่มีแหนงมัน รอมันแตกออกมาครับ นี่ก็มีสองครับ สาม น่าจะสอง สามนะครับ แต่ตัวล่างที่สมบูรณ์หรือเปล่าไม่รู้นะ สามครับ ตัวนี้ทิ้งเลย อืม ตัวนี้สาม มาดูตัวนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนครับ ส่วนต้นต้นนี้